สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนค่ะพอกับกระต่ายในรีวิวอีสานเข้ามาเจอกันในช่วงของรีวิวเซเว่นค่ะ ซึ่งต่ายเจอคำถามจากหมู่หลายๆคนเนาะมักจะถามมาว่าแบบพี่ต่ายผิวหน้าหมองคล้ำมีริ้วรอย มีจุดด่างดำ รูขุมขนกว้าง ใส่ครีมโตใดดีในงบที่แบบสบายกระเป๋าราคาบ่แพง และกระต่ายคือถอดโตใดบ่ใดเลยทุกคน นอกจากเซรั่มหน้าใสแครอทจากจุฬาเฮิร์บซองนี้เลยค่ะ ซึ่งถ้าเว้าถึงแบรนด์ของจุฬาเฮิร์บพี่ต่ายเชื่อว่าหลายคนหูจักแบรนด์นี้เป็นอย่างดีแน่นอน เพราะว่าเขามีสินค้าออกมาหลายโตเลยค่ะ ที่ซอยแก้ปัญหาผิวของเฮาได้ดีค่ะ ส่วนเซรั่มหน้าใสแครอทซองนี้ต้องเอิ้นว่าเป็นครีมซองโตเด็ด เวลาที่เฮาใส่บำรุงผิวเป็นประจำนี่ ผิวหน้าโดยรวมเบิงกระจ่างใสขึ้นซอยกระชับรูขุมขน สีผิวเรียบเนียนสม่ำเสมอ ผิวตึงกระชับฟื้นฟูผิวที่คล้ำเสียได้นำค่ะรวมถึงไผที่มีปัญหาริ้วรอยเล็กๆเล็กๆตัวนี้ค่ะ เขาจะซอยให้ริ้วรอยของเฮานี่ ตื่นคืนได้นำค่ะทุกคนและสารสกัดในซองนี้ที่ซอยในเรื่องของการบำรุงผิวเขามีสารสกัดเด็ดๆหลายโตเลยค่ะ ที่สำคัญเลยนะโตแรกก็คือจะมีสารสกัดที่มาจากแครอทมะละกอ สาหร่ายสีแดง เขาจะซอยบำรุงผิวของเฮานี่ให้มีความนุ่ม มีความชุ่มชื้นให้ผิวของเฮานี่มีความอ่อนเยาว์แล้วก็ซอยในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนให้ในผิวมีความยืดหยุ่นได้นำค่ะ เขามีวิตามินซีอัลฟาอาร์บูติน มีกลูตาไทโอนนำเน้นซอยปรับผิวของเฮานี่ให้เบิ่งขาวขึ้น เบิ่งกระจ่างใสขึ้น และน้องแครอทซองนี่เขาบ่มีแอลกอฮอล์ทุกคนบอกเลยว่าอ่อนโยนต่อผิวสุดๆไปเลยค่ะ ใส่ได้ทุกสภาพผิว หรือว่าเวลาที่เขาจะทาบริเวณรอบดวงตาก็สามารถทาได้โดยที่บ่ระคายเคืองเลยค่ะ มาที่นี่มาเบิ่งเนื้อเซรั่มกันเนาะว่าเนื้อเซรั่มของเขานี่จะเป็นแบบใดอาจได้ตาให้เบิ่ง นี่เนื้อเซรั่มเขาจะเป็นสีเหมือนแครอทเลยทุกคน นี่จะเป็นสีเหมือนแครอทเซรั่มจะมีความเข้มข้นแต่เวลาที่เขาทาลงผิวไปนี่ จะซึมเร็วบ่เหนียวเหนอะหนะผิวเลยค่ะ แล้วก็จะมีความเป็นกลิ่นแบบเป็นกลิ่นหอมๆกลิ่นหอมๆอ่อนๆ เวลาที่ทาบำรุงผิวต่ายแนะนำให้ทาเป็นประจำสม่ำเสมอทุกๆมื้อในตอนเช้าและก็ตอนแลงเลยค่ะ ใส่ติดต่อกันเป็นประจำต่ายบอกเลยว่าจะเห็นผลเร็วหน้าโดยรวมนี่จะเบิ่งขาวขึ้นเบิ่งกระจ่างใสขึ้น จริงๆต่ายจะบอกว่าต่ายใส่เบิดหลายซองแล้วเด้อันนี้เป็นแบบซองบางส่วนที่เวลาต่ายใส่อะต่ายต่ายจะเก็บไว้นี่คือเบิดไปหลายซองแล้วทุกคน คือต่ายจะบอกว่าถ้าเขาใส่บำรุงผิวเป็นประจำแบบทุกๆมื้ออะต่ายแนะนำให้ซื้อแบบหลอดเลย เพราะว่าเวลาที่เฮาซื้อแบบหลอดต่ายมองว่าคุ้มกว่า อันนี้จะเป็นแบบหลอดที่ต่ายใส่ไปสักพักนึงละค่ะ บอกเลยว่าคุ้ม เวลาที่เขาใส่บำรุงผิวเป็นประจำอ่ะผิวจะเบิงนุ่ม ผิวจะเบิงเด็ก ผิวจะเบิงอ่อนเยาว์เบิงกระจ่างใสขึ้นไผอยากหน้าใส ผิวเด้งเต่งตึงไร้ริ้วรอย แล้วก็บ่มีความหมองคล้ำผิวหน้าโดยรวมนี่ เบิงกระจ่างใสขึ้นกระชับรูขุมขนนำค่ะต่ายบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับเซรั่มหน้าใสแครอทซองนี้ค่ะ เอิ้นได้ว่า ถูกและก็ดี ราคา สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ หาซื้อง่ายอยู่เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ และก็แบบหลอดนะ ถ้าใครที่อยากใส่แบบหลอดราคา สองร้อยสี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ ทุกคนตายจะบอกว่าเขามี คิว อาร์ code ให้เฮาสแกนนำเด้ทั้งแบบกล่องและก็แบบซองเลย นี่ถ้าเป็นแบบกล่องเขาจะมี คิว อาร์ code อยู่ด้านข้าง แต่ถ้าเป็นแบบซองเขาก็จะมี คิว อาร์ code อยู่ตรงซองแบบนี้ค่ะ ซึ่ง คิว อาร์ code นี่เวลาที่เฮาสแกนไปอะทุกคนเขาจะสามารถสะสมแต้มเพื่อที่จะไปแลกของรางวัลได้นำค่ะ แล้วก็สามารถเช็คได้นำว่าเซรั่มหน้าใสแครอทซองนี่เป็นของแท้หรือเปล่า อย่าลืมไปสแกน คิว อาร์ code กันนำค่ะทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะมีอีหยังดีๆเดี๋ยวกระต่ายจะมาให้คลิปบอกต่ออีกคือเก่าหวังว่าคลิปนี้จะถึกใจกันพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย